อ่ะโอเค สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Tiktok live studio นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราต้องไปที่ <coughs> Google นะครับ พิมพ์คำว่าเอ่อ TikTok Studio ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นเว็บไซต์ขึ้นมาว่า Welcome to Live Studio TikTok แล้วก็คลิกเข้าไป เป็นฟรีดาวน์โหลดแล้วก็คลิกไปตรงนี้เลย แต่ว่าอันนี้คือผมโหลดลงเครื่องแล้ว มันจะถ้าเป็น Google Chrome มันกลมมันก็จะขึ้นตรงจอล่างซ้ายนะครับ โอเค พอติดตั้งอะไรเสร็จสับปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอเดสก์ท็อปของเราอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับสำหรับมือใหม่ ส่วนตัวผมก็ยังเป็นมือใหม่สำหรับการใช้โปรแกรมนี้อยู่นะครับ แต่ว่าก็พอมีลู่ทางนะครับ ที่จะแนะนำเพื่อนๆได้นะ โอเค ก่อนอื่นแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ อ่าผมลืมบอกไปก่อนอื่นเขาจะให้ล็อกอินก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมล็อกอินแล้วนะครับ อ่าผมล็อกอิน ถ้าเราเชื่อมบัญชีไว้ทางไหนก็ เราก็ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ อ่ะโอเค ก่อนอื่นถ้าเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วมันจะหน้าตาเดี๋ยวนะ ผมจะลบออกให้มันเหมือนเอ่อโอเค หน้าตามันจะประมาณเนี้ย มันจะขึ้นว่าตัวซ้ายสุดเนี่ยจะเป็น Display Capture ก็แคปหน้าจอวิดีโอของเรานะครับ แต่ว่า Cast Android กับ iOS เนี่ย ผมผมยังยังไม่มั่นใจนะว่าตัวนี้คืออะไร อาจจะเป็นแบบสมมุติใครที่อยากสตรีมเกมในมือถือแล้วเราต่อสายพ่วงเข้า พี ซี เราอาจจะเป็นตัวนี้นะนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นใส่รูปเฉยๆ ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ อ่ะโอเค ก่อนอื่นเราได้หน้าตาประมาณนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ถ้าเราจะ live stream นะ โอเค สมมุติผมจะ live stream ไปที่เกมเกมหนึ่งนะครับ เราก็กด add ขึ้นมา มันจะมีหน้าต่างให้เราเลือกนะครับว่า Display Capture พวกเกม Capture อะไรเนี่ย Windows Capture อะไรต่างๆ ส่วนพวกเนี้ยเดี๋ยวขออธิบายตรงฝั่งนี้ก่อน คือถ้าสมมุติเราจะจับเกม Capture ปุ๊บ อ่ะโอเค เนี่ยมันจะคือเราต้องเปิดเกมก่อนนะครับ ในเวลาเรา setting มันก็จะมีโปรแกรมแค่เนี้ยขึ้นมา ถ้าเราเปิดเกมเราก็เลือกไปที่เกมของเรา คือมันจะแคปหน้าจอเกมของเราเลย สมมุติเวลาเราพับจออยากจะพับต่อพับจอมาตอบแชทอย่างเงี้ย อ่า คนดูจะไม่เห็นหน้าจอที่เราพับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดที่ Garena ดูนะ อ่ะ กด add มา โอเค อยากจะดูมาพร้อมเดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับ อ่ะ เห็นไหม ผมไม่ได้เปิดโปรแกรมขึ้นมา อ่ะ พอผมเปิดโปรแกรมขึ้นมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง นะ เห็นไหม ผมเปิด เปิดโปรแกรมขึ้นมา มันจะล็อกแค่หน้าจอ Garena ที่ผมเลือกไว้ พอผมกด ออกมาที่โปรแกรมอื่น เห็นไหม มันจะไปแค่จอ เนี่ย มันจะบางทีเอ่อ เขาจะไม่เห็นอะไรกับเรา แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ลากเมาส์มาเมาส์มันโดนนะฮะ คือเนี่ยคลิกมาโปรแกรมอื่น ก็สามารถทำอย่างอื่นได้เลย มันจะไม่ขึ้นหน้าตัวนี้ อ่ะ อันนี้คร่าวๆนะครับ อันนี้คือทำให้ดูว่า อ่า เวลาเราเลือกเกมเนี่ย เวลาเราพับจอเนี่ย คน คนดูก็จะไม่สามารถเห็นจอกับเราได้นะ อ่ะ เดี๋ยว คือหน้าจอพวกนี้สามารถแก้ไขได้นะ ผมก็จะลบออกก่อนนะครับ add มาใหม่ ผมก็จะเลือกเป็น Display Capture เจก็คือ จะ จะจับหน้าจอเราเลย คือเราจะทำอะไร ทุกคนจะเห็นหมดนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำให้เรา อ่า add เป็น Game Capture ดีกว่า นะครับ เพราะว่าบางทีเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยข้อมูลเราอาจจะหลุดรั่วได้นะครับ ในเวลาที่เรา live stream นะครับ โอเค แต่อันนี้คือมาลองสาธิตให้ดู ให้เลือกที่ Display Capture นะครับ ให้ดูนะครับ โอเค หลายคนถามว่า มุมกล้องกดยังไง เราก็มากดตรงนี้เหมือนเดิมครับ มันคือเขาจะมีบอกนะว่าให้ใส่สูงสุดได้แค่สิบอย่าง โอเค กด add ขึ้นมานะครับ เอ่อ เนี่ย ถ้าใครมีกล้องเราก็สามารถเลือกเนี่ยได้คาเมราแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีกล้องนะครับ แล้วก็จะกด ลองกด add ดู มันน่าจะไม่เจอกล้องไหม เนี่ย มัน มัน มันก็ไม่ขึ้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้เสียบ อ่า หน้าจอ เอ้ย หน้ากล้องของคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ ส่วนถ้าใครที่แบบไม่มีกล้องจริงๆ หรือว่า ไม่อยากจะ อ่า ให้ ให้คนดูเห็นหน้าเราอะไรประมาณนี้ อยากใส่เป็นรูปอื่นแทน แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ ตัวแรกคลิกไปเลย เราก็ สามารถเลือกรูปเราได้ อ่ะ อันนี้ผมมีรูปเพิ่งไปเซฟมา โอเค ผมเลือกเป็นรูป อ่า เดียวกันกับหน้าจอ เนี่ย มันจะแสดงหน้าต่างมาอีกหนึ่งช่อง นะครับ ที่เห็นสตรีมเมอร์หลายๆคนเขาทำกัน อันนี้คือคนดูก็จะเห็นเราผ่าน ผ่าน ช่องสี่เหลี่ยมที่เรากดเพิ่มขึ้นมา ก็คือถ้าใครมีกล้องเนี่ย แล้วก็กด add เขาก็จะเห็นเราภายในจอผ่านไอช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตัวนี้นะครับ อ่า โอเค ส่วนความเหมาะสมเราก็ปรับได้เองเลย นะครับ เราก็ปรับได้เอง แต่ส่วนตัวผมคิดว่าใหญ่ไปก็ไม่ดี เพราะว่ามันจะทำให้จอตัวเนี้ยบังหน้าจอของเรานะครับ เวลาสตรีม อาจจะสักประมาณนี้ อ่าโอเค เพราะว่าเวลาคนดูกดคลิกดูเต็มจอเนี่ย มันก็จะรูปใหญ่อยู่นะครับ โอเค เรื่องเรื่องนี้เราไม่ต้องกังวลนะ โอเค เดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้าง Windows Capture อ๋อ มันจะเป็นโปรแกรม น่าจะเป็นโปรแกรมที่ Windows ดาวน์โหลดลงมานะครับ ไม่เป็นไร ว่าเดี๋ยวผมก็มาเรียนรู้ใช้พร้อมๆกันนะครับ ตัวอื่นเนี่ย ผมไม่มั่นใจอ่ะ เดี๋ยวลองกดตัวนี้ดูคืออะไร โอ บี เอส อันนี้ก็คือ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ อ๋อ จับ จับจอ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ มันเพิ่มจอหรือเปล่า อ๋อ ใช่ เพิ่มเป็นวิดีโอ หรือที่เราอยากใส่ก็ได้ ตัวนี้น่าจะใช่นะ โอ บี เอส เนี่ย อันนี้ผม อันนี้คือผมไม่ ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าคือหลักๆเนี่ย การใช้คร่าวๆเนี่ย เราคลิก ถ้าเราโหลดมา ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรให้เรากด Add ใช่ไหม เราก็เลือก Display Display Capture ถ้าใครไม่อยากให้มันจับหน้าจอแบบเวลาเราพับหน้าจอได้ แล้วคนอื่นจะเห็นหน้าจอกับเรา เราก็กด Add นะครับ Game Capture เราก็เลือกตัวเกมของเราที่เราเปิดไว้ได้เลยนะครับ แบบนี้จะถือว่าดีกว่า แต่อันนี้คือผมมาสาธิตให้ดูเฉยๆนะ อ่า โอเค คือก่อนอื่นที่เราจะ Live Studio เล่นโปรแกรมนี้ได้ เราจะไลฟ์สดได้ก็คือ เราต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับ เราจะสามารถไลฟ์ได้ คือถ้าไม่ เออ คือในโทรศัพท์ แอปในโทรศัพท์เนี่ย ถ้าเรามีคนติดตามถึง หนึ่งพัน เราจะสามารถ live stream ได้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเงื่อนไขในการ live stream TikTok Studio เนี่ย ไม่มั่นใจว่าเงื่อนไขเดียวกันไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะเงื่อนไขเดียวกันนะ นะครับ พอเราเซตอะไร อ้าว ก่อนอื่น เรามาเซตใหม่ ที่รู้คร่าวๆมาจากคนที่เคยใช้นะครับ เขาบอกว่าไมค์เนี่ยเสียงดังโอเวอร์มากเลย ก็คือถ้าเราเปิดสุดเนี่ย คือเสียงรอบนอกเนี่ยจะเข้ามาเยอะมากนะครับ ให้เราปรับมาที่ต่ำๆก่อนนะ ปรับสักสิบห้าก็ได้ เห็นไอ้ขีดสีเขียวไหม อันนั้นคือขีดเสียงรบกวนนะครับ คือถ้าเราเปิดเยอะเนี่ย เห็นปะ เสียงอะไรนิดๆหน่อยๆเข้าอย่างเงี้ย มันจะได้ยินนะครับ ผมแนะนำว่าให้ปรับไว้ต่ำๆก่อน เพราะว่า อ่า อันนี้เป็น อ่า อ่า เดี๋ยวมาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นเสียงเพลง ปรับมาสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศของเรานะครับ โอเค เรามีคำว่า sound check นะ เนี่ยเห็นไหม เราก็พูดได้ ฟังเสียงตัวเองได้นะครับ อ่าโอเค กดโอเคนะครับ ถ้าเราเซตอะไรเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะ โอเค เมื่อเราพร้อมจะ live stream และ ถ้าใครอยากบันทึกวิดีโอที่เรา stream ให้กด Record Record นะครับ มันจะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง นะ โอเค เราก็กด Start ปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นเวลาคนเลื่อนผ่าน คือเราอยากเราจะตั้งรูป เราจะตั้งรูปให้เขาเห็นเลยหรือเปล่า หรือแบบอาจจะเป็นเนี่ย auto screenshot นะครับ อ่า แล้วก็ตัวเนี้ย มันจะเป็นชื่อแบบเวลาเราเห็นเราเลื่อนผ่านไลฟ์สดใน TikTok ไหม มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆว่าหัวข้อของที่เรา stream นะครับ Live Content อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ อ๋อ นี่ไง พี ซี Game Mobile Game เลือกเกมที่เราจะ stream ได้นะครับ สมมุติผมจะ stream เกมสักเกมเกมหนึ่ง อืม เดี๋ยวนะ ทำไมเลือกยากจัง อ่ะ Point Blank ผมกด confirm ไป ก็คือใครที่สนใจในแบบ มันคล้ายๆเป็นหัวข้อครับ หรือว่าเป็นแบบเกมที่เราจะเล่นนะ อันนี้ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเกมที่ไหนที่เราจะ live stream มันไม่มีนะครับ เรากด go live อ่ะโอเค อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมจะกด pause ไว้ก่อน กดหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปิด อันนี้คือเราสตรีมมิ่งแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวผมกดออกก่อนนะครับ ช่องแชทเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเด้งให้ช่องแชทเด้งขึ้น แบบเคยเวลาเราจับภาพหน้าจอเกมเนี่ย ให้มันช่องแชทเด้งขึ้นลางๆ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีเนี่ยมันก็เป็นไอเนี้ยพวกเนี้ยก็เป็นประวัตินะครับ โอเค ก็คือถ้าเรากดสตาร์ทไปเมื่อกี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมบอกหน้านี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมเปิดเข้ามาให้ดูนะอ่ะโอเค เมื่อเราเซตหน้าอะไรเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งนะครับ อย่าลืมมาปรับใหม่นะครับ อย่าลืมเพราะว่าก่อนที่เราจะ live stream อะไรต่างๆเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เซตค่าทุกอย่างก่อนให้ตรวจเช็คก่อนนะครับ มันอาจจะมีล็อกอยู่มั้งนะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองกดดู อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจมันน่าจะรีเซ็ตทุกครั้งที่เราออกจากโปรแกรมนะครับ Sound check อะไรได้เหมือนเดิม กดโอเคนะครับ อย่าลืมกด Start กด Start แล้ว มันจะขึ้นหน้าอย่างเงี้ย อย่าลืมใส่หัวข้อใส่ แฮชแท็กเกมที่เราต้องการนะครับ โอเค ถ้าเราพร้อมเราก็กด go live ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวไว้เจอกันใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากกด follow กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ